สวัสดีครับวันนี้ Animoe Chanal ขอเสนอภาษาเหนือคลิปละหลายคำนะ
ตอนแรกบอกคำเดียวไม่ใช่เหรอ
คำเดียวมันสั้นไป สัก
เดี๋ยว
สักนิดนึง
เฮ้ย
ครับ
ผมไม่สนับ
อะไรนะ
ผมไม่สนับ I am the big wrong
The fuck นะครับ
ไม่ใช่อะ
นะครับวันนี้ขอเสนอคำแรกคือปะขนัดครับ
มันแปลว่าอะไรนะครับขนาด
คุณ
อย่าบอกนะว่าไอ้คำเดิมนะครับ
อุ้ย ไปบอกมันดิ ปะขนาดก็คือสัปปะรดนั่นเองครับเย้ปรบมือปรบ้มือ
เย แม่งคำเดิมเลยเสีย ตบแม่ง
อัดไม่อัดไม่ นะ สักหน่อยหนึ่ง
อืมไม่น้อยนะครับ
ปะขนาดเนี่ยครับเป็นภาษา เหนือ ถึงจะบอกทำไมเนี่ย
บอกแค่เนี้ย จะบอกแค่เนี้ยนะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับมันคือสับปะรดดีๆนี่เองนะครับ Pineapple
ไม่ต้องมากระแดะอังกฤษก็ได้ครับ
โอเคโอเค โอเคครับต่อไป
เขาอ่านกันพร้อโผนะ
ปลายคางแม่ง โอเคครับคำต่อไปครับคำว่าเตลครับ
แต่รู้แปลว่าอะไร
มันแปลว่าเดินเหรอ ทุย
น้ำเสียงเราตามหาพ่อเลย ทุเรศ
น้ำเก๊กฮวยผสมหล่ออังกอร์ไอวี่
ใช่ ไม่ใช่แล้ว
เป็นนอกเรื่องไอ้แฮน
เออเข้าเรื่องเถอะ
นะครับความว่าเตลนะครับแปลว่าเดินนะครับ
แล้วจะเดินไปไหน
เดิน เดินไปซื้อไส้กรอกที่เซเว่น ทุย โห
ขอภาษาอังกฤษก็ได้ขอภาษาอังกฤษ
Walk to seven to buy อะไรวะ
หมัว
ไส้กรอกอะไรวะฮอทดอก
มันช้าไปแล้วครับ อีกอย่างฮอทดอกมันเป็นขนมปังกับไส้กรอกครับไม่ใช่ฮอทดอก
ไส้กรอก
ไม่ใช่ ข้ามเลยครับข้าม
แง่งเหมือนการบ่งบอกว่าตัวเองตกอังกฤษ นะครับ
เขาเรียกว่าซอสเสร็จเว้ยโอ้
เอาเลย นะครับ คำต่อไปนะครับมีเดินก็ต้องมีวิ่งครับวิ่งนี่ คำเมืองนี่เป็นล่นนะครับ <coughs> ล่น
ร่นนี่หมายถึงแบบพวกที่ยังไม่ได้ขีดตรงนั้นป่ะครับ
เริ่มเอี่ยมแล้วครับ นะ
นั่นแหละครับนึกว่า18บวกอ๋อโทษโทษครับโทษ เดี๋ยวตัดออกไปด้วยนะครับเดี๋ยวตัดออกไป
ไม่ตัดครับคลิปนี้ไม่มีตัดครับ
อ้าวทุเรศ
อัดสดครับ
นะครับเชิญ
โอเคครับ คำต่อไปครับเป็นคำที่ ทุกคนเคยได้ยินมาแล้วครับจากคลิปเวียโซครับคำว่าป้อครับ
พ่อง
ไม่ใช่เหรอ คำว่าป้อครับ
พ่อง
แปลว่าพ่อครับ
แปลว่าพ่อง
ที่มาจากอะไรนะ
พ่อง
ทุย ปลายคางแม่ง
อื้อ
เคยได้ยินจากคลิปเวียโซใช่ไหมที่ว่า
หรือมึงจะไฟ
ป้อขี้ยางสกามบอใช่ไหมครับ ป้อขี้ยางก็พ่อมึงเหรอ
หรือ
สกามบอก็ตีกูตีกูไหมประมาณนี้
หรือคุณจะไฟครับ หรือคุณจะไฟกับผม
จะไปผมทุย มาอะไรเนี่ยฮะ
อ้าวผิดเรื่องนะนึกว่าไปนู่นแหละ
นะ คำต่อไปครับฮาครับ
จะหาทำไมครับ
ไม่ใช่หัวเราะไอ้ห่านี่กูว่าแล้วแม่งต้อง กูดักทันกูดักทัน
เอ๊ะ
ฮาฮาแปลว่ากูครับหรือเรียกสุภาพสุภาพคือฉันครับ
ฉันเลยครับฉันเพลฉันว่าฉันเช้า
ฉัน ตบหน้าทราย
<laughs> ทำไมมันต้องโหดร้ายกูกันอย่างนี้ ค่าตัวกูก็ไม่ได้
เมื่อ เอาทำไมครับ
เลยลองลิขสิทธิ์แม่ง
โอเคครับคำต่อไปครับเมื่อมีฉันก็ต้องมีคุณครับ คือมึงครับ
มึงจะไฟไปเลย
เฮ้ยไม่ใช่มึงดิมึงเนี่ยมัน เคสคริปต์ผิด โทษสคริปต์อีกนะกู เขาว่าคิงครับ คิง
ปอคิดอย่าง
คิงนี่ไม่ใช่พระราชาไงดักไว้ก่อนกูดักไว้ก่อนไม่ได้ไม่ได้
คิงไม่ได้แปลว่าราชามันเป็นมันแปลว่าพระราเช
พระราเลชแชร์
อ้าวกูไม่ได้
ผิดทั้งสองเลยครับ
นั่นเลยครับ แม่งดูเลขสุด
โอเคครับไร้สาระมาเยอะแล้วครับ
อ้าว
ก็
ไร้สาระตรงไหนกูอาจจะมีสาระ
ในนี้ก็ มีสาระก็เบฟเข้าหน้า ในคลิปนี้นะครับ ก็ น่าจะมีสาระกับคนบางคนนะครับ
ยกเว้นกู
ที่ โอ้กูไปไม่ถูกเลย อ่ะ โอเค อัดมายะอัดมานานละ โอเคก็ ไม่มีแรงครับ เดี๋ยวไว้ ทำตอนที่สอง
พูดติดขัดทำไมอะโอ้โหแม่งไม่เร้าใจเลยคนดูเขาดูไม่ได้เลย
กูไม่ได้จดสคริปต์
โอ้โหมันเผยจงแจ้งฮะเผยจงแจ้งอะ
ทำไมครับผมเป็น แคชเชียร์หน้าใหม่ครับ
โอ้โหแคชเชอร์ ผมว่าคุณไปเป็นคันเชอร์แทนเนี่ย
คัน คันชี่ โอ้มันตีนคันชี่
เด็กขี้หน้าคุณ ไร้สาระปิดรายการเถอะ
ตูว่าละโอเคครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
See you again next time, yeah.
มองคุณครับ